ตอนเด็กใหม่
วันนี้ที่โรงเรียนอนุบาลต้นสนมีเพื่อนใหม่ วันแรกของเขาจะเป็นยังไงกันนะ
<laughs> ว้าว
โว้ฮ่าฮ่าโอ้สู้กันไป
<laughs> มาเร็วทุกคน เรามีเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ด้วยล่ะ
ฮะ
อืม
โอ้ย
เพื่อนใหม่อย่างนั้นเหรอ
ฮะ จริงเหรอ
เรามีเด็กใหม่เหรอ
ไปทักทายเขากันเถอะ
อืม
<laughs> หวัดดี อ๋อ
หวัดดี ยินดีที่รู้จักฉันเด็กใหม่เรียกฉันเออร์นี่โจก็ได้
หวัดดีเออร์นี่โจ
หวัดดีเออร์นี่โจ ฉันชื่อวิก
ฉันชื่อลูน่าลู
ฉันบาย
ฉันบาบู
ตาฉันแล้วอ่ะฉันแบมเบิล
ฮะ
สวัสดี ฉันดีใจมากที่เจอพวกนายหวังว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เออนี่โจทำไมหูนายไม่เหมือนพวกเราเลยอ่ะข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กอ่ะ
คือว่าฉันก็ไม่รู้นะ แม่บอกว่าฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้แล้ว
นึกถึงตอนที่ฉันเจ็บนิ้วและมันก็บวมสิพยาบาลบิ๊กแมนบอกว่ามันติดเชื้อ
ฮะ ติดเชื้อเหรอ มันคืออะไรอ่ะ แล้วเราจะติดไหมอ่ะ นี่บาบูหูของเออร์นี่โจติดเชื้อระวังด้วยนะ
โอ้ยปลาย
ฮะ
แบมโบบอกว่าหูของเออร์นี่โจมันติดเชื้อละ
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอฮะ
ฮะ โหแปลกมากๆเลย อย่าแตะนะวิกค่ะไม่งั้นหูอีกข้างนายจะติดเชื้อได้นะฮะโอ้ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ได้ติดเชื้อดูสิพวกนายจับได้มันไม่เป็นไรหรอก
เอาหนี
หนีแล้ว
ไปเร็วเข้าเร็วเข้า
เดี๋ยวติดเชื้อ
เราด้วย
แบมรับนะ
ฮะ
วิกเร็วเข้านี่แน่
อยากให้ฉันส่งนี่ให้บ้างอ่ะ
ฉัน
พวกนายพร้อมไหม
หวัดดีขอฉันเล่นด้วยได้ไหม
เออ ขอโทษนะพอดีเราเลิกเล่นพอดี
ใช่เรามีอย่างอื่นต้องทำ
ไปก่อนนะ
ต้องไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ไว้ค่อยมาเล่นกันนะไม่เป็นไร คราวหน้าพวกเขาต้องชวนฉันแน่เลย
ผีเสื้อผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอไปดูหน่อย
มานี่สิผี
ฉันจะจับไม่ได้เลยนี่แน่ ฉันจะได้แล้วจับได้แล้วจับบ
าบูระวังนะ
บาบูอ่ะฉันให้
ไม่ฉันไม่อยากได้นายเก็บไว้เถอะไม่เอา
ฮะ ทำไมอ่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหนอ่ะ
บาบู
ฉันไปจับหูเขาแล้วติดเชื้อแน่เลย
บาบูหูของนายยังดีอยู่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็คันนิดหน่อยอ่ะ ตายติดเชื้อแน่ฉันติดเชื้อแล้ว
ไม่ใช่นะไม่ใช่มันไม่ได้ติดเชื้อ
ไม่เอาจะไม่อยากหูใหญ่แบบนั้นนะ
ว้า บาบู
บาบู
พวกนายฟังฉันก่อน
วันต่อมา
บาบูยังไม่มาเลย
สงสัยเขาจะติดเชื้อเขาก็เลยอยู่บ้าน
บาบูนายมาแล้ว
บาบู
บาบู
ไหนขอดูหูหน่อย
ก็ดูปกติดีนี่
มันไม่เป็นไรหูอยู่ดี
แต่เมื่อวานนายบอกว่ามันคันนี่นา
คือยุงมันกัดน่ะแม่ฉันเห็นยุงอยู่ในหลังหูของฉันก็เลยตบพัว
อ๋อ <laughs> หูของนายปกติงั้นก็แปลว่าเราไม่ได้ติดเชื้อจากเออร์นี่โจ
ฉันว่านายพูดถูกแล้วอ่ะ
ถ้างั้นตอนนี้เราก็ชวนเขาเล่นได้แล้วสิ
ไล่แบมเบิล
ฮะ
พวกนายมาแล้วมาเล่นซ่อนหากันเถอะปะ
เย้
เป่ายิงฉุบ
ฉันต้องเป็นอยู่เรื่อยเลย
ไปเร็วบาบู
ได้เลย เออนี่โจ
เราน่าจะชวนเขาเล่นกับเรานะ
ได้เลย อันนี้โจมาเล่นด้วยกันไหม
ได้เล่นเล่น
เอาละฉันจะนับถึง5นะ1 2 3 4 5พร้อมหรือยังฉันจะไปหาแล้วนะ เจอแล้วบาบูฉันเจอนายแล้ว
อะไรวะ
แปะนาย
<laughs> ไม่มีใครหาฉันเจอแน่ <laughs> ฮะ ไอ้นี่มาจากไหนอ่ะ
โอ้ยแบมเบิลนี่ฉันเองค่ะ
ฉันเจออีกคนแล้ว
ลูน่าลูกำลังมา
อะไรนะ
เจอนายแล้วแบมเบิล เหลืออีก3
ฮะ ฮะเกือบไปแล้วฮะ ฮะ ตรงนี้แล้วกัน อุ๊ย
หางฉัน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะ
ได้โทษที
เออนี่โจเหรอ
บายกับเออร์นี่โจฉันเจอพวกนายแล้ว
เธอไม่เจอฉันง่ายๆหรอกถ้าเออร์นี่โจไม่เหยียบหางฉันน่ะโด
ฉันจะต้องตามหาวิกบาย
ทำไมเธอตามหาวิกนานจังเลยอะฮะกลับบ้านแล้วมั้ง
ได้ ได้
ลูน่าลูมีอะไรเหรอ
รู้ไหมว่าวิกไปซ่อนตัวอยู่ไหนอะ
ฉันไม่รู้
เธอตามหาจนทั่วยังอะ
หาแทบทุกที่เลยแต่ก็หาไม่เจอ
ลูน่าลูยอมแพ้เถอะ
ฉันจะไม่ยอมแพ้นี่วิกวิกนายอยู่ไหน
ออกมา
วิกออกมา
นายชนะ
นายชนะแล้วนะ
แยกกันหาเถอะ
วิกอยู่ที่ไหน
โอ้ยเจอเขาไหมอะ
ไม่
นี่ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆสงสัยเป็นที่ซ่อนของวิกแน่เลย
เสียงอะไรฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยไง
ฉันก็ไม่ได้ยิน
ใช่เชื่อฉันสิมันมาจากทางนั้นน่ะมาเร็วอาจเป็นวิกก็ได้นะ เร็วเข้าตามฉันมา ไปตรงนั้นน่ะ
วิกจริงด้วย
ฮะ เขาคงเผลอหลับไปตอนที่เล่นกันน่ะ
เออนี่โจฉันว่าหูนายต้องมีเวทมนต์แน่เลย
ก็งั้นน่ะแม่ฉันบอกว่ามันคือหูวิเศษของฉันฉันสามารถได้ยินเสียงต่างๆได้ดี
โอ้ยเจ๋งไปเลยอ่ะฉันอยากจับมันซะแล้วสิ
แบบเบิลอย่าทำแบบนั้นนายจะติดเชื้อเอาได้
ไม่หรอกนะ
ใช่แล้วเมื่อวานฉันจับหูใหญ่ของเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยยังรอดปลอดภัยดูสิ
ใช่แล้วต้องขอบใจหูของเขานะเราถึงหานายเจอวิกนายต้องขอบใจหูของเขา
ฮะโอ้แต่ว่า
ดูสิฉันจับแล้วเห็นไหมไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
จริงด้วย ฉันขอโทษนะฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย
ฮะไม่เป็นไรหรอกวิกไม่เป็นไร
นี่โจเราขอโทษนะเราไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นเลย
ไม่เป็นไรทุกคนเราเป็นเพื่อนกันนะ
ฉันอยากมีหูใหญ่ๆแบบนายบ้างจังฉันจะได้เจ๋งเหมือนกับนายบ้างไง
เอ๊ะ ฉันก็อยากมีหูแบบนั้นเหมือนกัน
ฉันด้วย
ฉันก็อยากมีบ้าง
เราไปกันเถอะต้องกลับบ้านกันแล้วอ่ะ
อืม
เออนี่
เออนี่โจ
อันนี้จออันนี้จอ
อันนี้
เออนี่โจ
ฮะ
เออนี่โจดูสิเรามีหูใหญ่เหมือนกับนายแล้ว
ว้าว
ฮ่าเป็นไง
ดูหูของฉันสิ
<laughs> นี่ดูหูฉันเน่ดูหูฉันเน่
เหมือนนายเลย
ใหญ่ไหมล่ะ หวัดดีเพื่อนๆ พวกเราต่างก็มีความพิเศษกันทั้งนั้น เราควรจะเป็นเพื่อนกับทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย